เว้าได้ปะเนี่ย สวัสดีค่ะ พ้อกันช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง หมูหมูหมู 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 อะไรไม่ลุก แน่ ตามแม่มา เมื่อกี้เล่นตัว สวัสดีค่ะ พ้อกันช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง เป็นภาพบรรยากาศเดิมๆ แต่ว่ามื้อนี้สายค่ะ สาย สาย <laughs> เดี๋ยวสิเบิ่ง เดี๋ยวสิเบิ่งนะคะ เงียบมาก เงียบ ตอนนี้อาบังกำลังสิลาบหมู อาบัง หมูเน่าบ่ <laughs> อาบังบอกเกือบ เกือบเน่า <laughs> อาบังบอกเกือบ <laughs> อาบังมากินลาบหมู นี่ ลุกขึ้นมาเบิ่ง เงยหน้าขึ้นมาเบิ่งแม่เด้ เงยหน้าขึ้นมาเบิ่งแม่ หมู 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 มานี่หมู ไอโด ดีดีนอนอยู่ข้างๆ กรงนะคะ ไอโด พ่อกับลูก มา โดหิวข้าวยังโด โด <laughs> ดูแต่ละคน เบิ่ง โดเห็นกล้องเด้นี่ เห็นกล้องเมื่อกี้นะ เงยหน้าขึ้นมา FC ทุกคนเห็นบ่คะ เมื่อกี้โดเงยหน้าขึ้นมา พอเห็นป้านางเอิ้นเพิ่น เพิ่นเฮ็ดท่านะ ซึ่งชอบทำหน้าตาแบบนี้ เวลาออกกล้อง เห็นไหม FC โดสิฮู้ FC ของโดจะรู้ เดี๋ยวพอเราลุกเดินไปก็สิแล่นนอกๆๆๆ นำก้นเนี่ย ถ้าเบิ่งโลด เมื่อคืนลุงแปะ ฝนตกสิบัดหนึ่งลุงแปะขี่รถออกมาตรงไฮ่ตรงนานะคะ ปู๊น ย่างไปหาส่องกบส่องเขียด บักโดแล่นไปฮอด แล่นนำไปฮอดบ้านอิหยังค่ะ กลับมาแล้วเพิ่นจ่มค่ะ เพิ่นจ่ม มันสิไปได้จั่งใด บักอันนี้ไล่กบหนีเบิดพะนะ แล่นลัดกบเบิดพะนะ เพิ่นว่าโดนะคะ แต่โดเขาชอบไง เขาตื่นเต้นเวลาตะกี้ลุงหมกนะคะ ลุงหมก หากบ หาสักปลานะคะ โดไปเนี่ยบ่ได้ดอก โดเฮ็ดทรงหาซอยหาแท้ๆ ซอยไล่นะคะ พ่อกับลูก เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า ให้เบิ่งค่ะ เบิ่ง เบิ่ง นอนใต้ท้องรถอาบัง ความขี้ดื้อ บักขี้ดื้อ ขี้ดื้อ ขี้ดื้อ เบิ่ง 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 สุดยอด ความมึน ยกให้เขา ใต้รถอาบังเป็นที่หลับที่นอนของเด็กๆ อย่างดีเลย <laughs> ฮู้จักเลือกบ่อนนอนเด้ จักมื้อดอก นอนหลงสิเหลือแต่ซื่อเด้ บุญรอดสิบ่รอดเด้ ฮู้บ่ หมูน้อย หมูน้อยดุกดิก อะแม่ หมูน้อยดุกดิก ทำจมูกฟุดฟุดฟุด ทำจมูกฟุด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  อยู่ในขั้นตอนทดลองโทรศัพท์ค่ะ ลองเครื่อง โทรศัพท์ป้านางพังค่ะ <laughs> บอกตรงๆ โทรศัพท์พัง ถ่ายคลิปไปสามคลิปแล้ว ถ่ายบ่จบ ถ่ายตั้งแต่เช้าๆ ถ่ายตั้งแต่บักหมูตื่นพาเข้าห้องน้ำ ถ่ายไปได้ประมาณ 4-5 นาที ภาพสวยๆ แล้วก็เป็นจังหวะจ่ายตลาด ซื้อกับข้าว ซื้อกับข้าวอยู่พู้นพู้น อยู่หน้าบ้านเชอรี่พู้น ทางพู้นพู้นค่ะ พู้น จูงหมูไปฮอดพู้นเด้อค่ะ รถกับข้าวบ่เห็นป้านางอยู่หน้าบ้าน หมออ้วน หมอก็ขี่ไปค่ะ มองไปเจอหม่องพู้นนะคะ เจอตรงนู้นนะคะ ก็ซื้อกลางทางค่ะ ซื้อเด็กน้อย ย้านเด็กน้อยบ่มีอิหยังกินนะคะ ก็เลยซื้อเด็กๆ ซื้อเผื่อเชอรี่ด้วยนะ แล้วทีเนี้ย ไปฮอดพุ้น มันก็บ่มีเงินไปแล้ว ไม่มีตังค์ไปอะ จูงเด็กน้อยไปแล่น ไผสิเอาเงินไปนำเนาะ ไม่ได้เอาตังค์ไปด้วยไง เห็นบ่ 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 พอป้านางลุกมา เห็นบ่ พ่อกับลูก หยุด ห้ามเสียงดัง ทีเนี้ย พ่อกับลูก ป้านางบ่ได้เอาเงินไปนะ น้องลาวก็บอกว่า ทั้งๆ ที่เป็นเจ้าแรกนะ ย้านเพิ่นบ่หมานนะ ก็เลยเอาเลขบัญชีเพิ่นมา ก็กลับมาก็โอนเข้าบัญชีตามให้น้องไปค่ะ แต่ทีเนี้ยโทรศัพท์พัง ถ่ายอีกสองสามคลิป พังค่ะ ไวรัสเข้า เรียบร้อยเลย ก็รออาบังมาค่ะ ถ้าอาบังมา ใช้เวลาซ่อมประมาณ บ่ฮู้นะ อันนี้กำลังทดลองอยู่ ทดสอบอยู่ว่าจะถ่ายจบคลิปบ่ ถ้าบ่จบก็ค่อยถ่ายใหม่ <laughs> ตามนี้อะค่ะ โทรศัพท์พัง ตายแล้ว บ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งนะคะ บรรยากาศดีมาก เมื่อเช้ามีเรื่องราวดีๆ ให้ถ่ายตั้งเยอะนะคะ ซื้อกับข้าวกับหมออ้วนค่ะ ก็มีลมสีบัดหนึ่งนะคะ มีลม ผู้ใดขี่จักรยาน มีลมสีบัดหนึ่งค่ะ ก็ยังครึ้มๆ ให้เอฟซีได้เบิ่งค่ะว่าบ้านน้องบ่มีช่างเข้ามาค่ะ <laughs> อาบังบอก ถามช่างในคลิปเลยนะนาง ถามเลย พวกเจ้าไปไสกันเบิด พวกข้อยถ่าถ่ายคลิปอยู่นี่ ถามช่างเบิ่ง อาบังว่า เอิ้นถามในคลิปนี่ล่ะ เบิ่งทุกคนเบิดนั่นล่ะ พ่อใหญ่ช้างนำ เสี่ยช้างด้วย ศรีสะเกษสร้างบ้าน ถ้าเบิ่งโลด มื้ออื่นอีหล่ามาเนี่ย บ่อึดแต่คนสิมา เชื่อโลดนะ มื้อแลงเดินทางค่ะ ป้าวันทักมา บอกว่า คืนนี้เลิกงานมินิเสร็จแล้วก็เดินทางกลับบ้านค่ะ ถ้าเบิ่งโลดมื้ออื่นเนี่ย ย่างไปสวนๆ แท้พะนะ เนี่ย เบิ่งแต่ละเงียบสงบส่ำใด เงียบสงบ ถ้าเบิ่งโลด อุ๋งอิ๋งมามื้ออื่นนะ อุ๋งอิ๋งมาฮอดมื้ออื่น ถ้าเบิ่งโลดพะนะ บ่อึดแต่สิย่างสวนกันพะนะ ช่างนำละ ช่างก็มาได้มื้ออื่นนี่ ถ้าเบิ่งโลดพะนะ เว้าหยอกๆ ก็จะเลิกงานมินิ คืนนี้ก็เดินทางกลับเลยนะคะ กลับบ้านพักผ่อนบ้านคือดีที่สุด หม่องใดก็ไม่อุ่นใจเท่าบ้าน อยู่ไกลส่ำใดก็กลับนะคะ เห็นว่าพ่อกรรชัยสิมานำนะคะ พ่อกรรชัยก็จะมาตามมาด้วยนะคะ คืนนี้ก็เดินทางเลยค่ะ เว้าถึงว่ามื้อเช้าซื้อกับข้าวกับหมออ้วนนะคะ ที่เว้าพูดถึงเรื่องราวดีๆ กำลังจะถ่ายคลิป ถ่ายน้องคนที่ขายกับข้าว เพราะว่าน้องเคยพูดถึงเรื่องราวของอีหล่านะคะ พอป้านางถามว่าน้องน่ะมาขายกับข้าวอยู่ทางพี้เนี่ย ขายโดนแล้วบ่ เขาเจ้าว่าขายหลายปีแล้ว ขายตั้งแต่ตอนที่น้องอุ๋งอิ๋ง พ่อเอกแม่หน่อยออกมาอยู่นา ก็เห็น ก็ซื้อกับข้าวนำเพิ่นทุกมื้อนะคะ ซื้อทุกมื้อ ซื้อทุกวันนะคะ ตั้งแต่ออกมาอยู่ทุ่งนาใหม่ๆ ตั้งแต่มีแต่ป่าหญ้าแถวเนี่ย ปลูกหญ้าให้งัวนะคะ สถานที่ไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ นั่นแหละ แล้วตั้งแต่น้องยังไม่ดัง ตั้งแต่น้องยังไม่ได้ไปออดิชั่น ยังไม่ได้ไปหาบอสโจนะคะ ยังเป็นอุ๋งอิ๋ง เด็กน้อยบ้านๆ เฮานี่แหละค่ะ อยู่ตามบ้านทั่วๆ ไปนี่แหละค่ะ ตามเนี้ย แต่ว่าที่พิเศษกว่านั้นก็คือ หมออ้วนว่า อ้วนคนขายกับข้าวเนี่ยค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะ อ้วนว่า เห็นน้องตั้งแต่ตอนมาอยู่ คือเห็นน้องเป็นเด็กน้อยผู้หญิงที่แบบ คือเป็นเด็กน้อย 15 16 จั่งซี้นะคะ 15 16 ที่ตื่นเช้ามาก ตื่นเช้า ตื่นมานึ่งข้าวนึ่งน้ำ นึ่งข้าวนึ่งปลานะคะ เฮ็ดกับข้าว ซอยพ่อซอยแม่ตั้งแต่ดึกแต่เช้าจั่งซี้นะคะ เป็นเด็กน้อยผู้สาวที่ เป็นเด็กน้อยวัยรุ่นที่ตื่นเช้าที่หาเบิ่งยาก อิหยังนี่ <laughs> จักอิหยัง พอเถอะ มันสิเหลือแต่ซื่อเด้นี่ รถมาแล้ว มา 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 โดะ เข้ามา รถ รถ มา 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 <laughs> แล่นขนาด รถมาค่ะ สิมานอนอยู่กลางถนน หยุด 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 สิมานอนอยู่กลางถนนจั่งใด เหลือแต่ซื่อแท้ บ้า เห็นกล้องบ่ได้เด้ สิเล่นกล้อง นั่นแหละค่ะ หมออ้วนบอกว่า อีหล่า น้องอุ๋งอิ๋ง อีหล่าน้อยเฮานะ เป็นเด็กน้อยผู้หญิงที่ตื่นเช้าค่ะ ตื่นเช้า ตื่นขึ้นมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยพ่อซอยแม่ ตื่นตี 4 ตี 5 น่ะ ซึ่งมันหายากนะ ในวัยรุ่นสมัยซุมื้อนี้ น้อยนะคะ น้อย หายากที่สิมี ตื่นขึ้นมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแบบจั่งซี้นะ เด็กน้อยซุมื้อนี้บ่ค่อยเป็นจั่งซั้นนะคะ แต่อุ๋งอิ๋ง อ้วนใช้คำว่า <coughs> รถขายกับข้าวเนี่ย คนขายกับข้าวอะ น้องบอกว่า คือผมมาขาย ผมก็เห็นน้องตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ ผมเห็นน้องตื่นขึ้นมาซื้อกับข้าว ซื้อกับข้าว นึ่งข้าวนึ่งน้ำ แล้วก็ซื้อกับข้าวกับแม่ ซึ่งอ้วนมาก็ตี 5 กว่าๆ อยู่แล้วนะคะ ซึ่งเขาเห็นภาพเนี่ย เห็นอุ๋งอิ๋งเป็นเด็กขยัน ผมก็ยังว่า เออ คือขยันแท้ เขาเจ้าคือจักความนะครับ เนี่ยคือคำเว้าของพ่อค้านะคะ พ่อค้ารถกับข้าว เว้าถึงอีหล่าให้ฟังค่ะ ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนนิสัยจั่งซั้น ตามนั้นนะคะ ก็เลยได้ อยากสิเว้าในคลิปให้หลายๆ ท่านที่เข้ามาติดตามใหม่ ได้ฮู้เรื่องราวของน้อง ก็เป็นเรื่องราวเล็กๆ น้อยๆ อาจจะไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ว่าบอกให้ถึงเรื่องราวของชีวิตของเด็กน้อยผู้หญิงคนนี้จั่งซี้นะคะ ว่าแต่กี้แต่ก่อนนางเป็นจั่งซี้นะคะ เป็นเด็กแบบนี้ มาแต่ไหนแต่ไร แล้วก็พ่อป้านางนะคะ ทำงานอยู่พุ้นค่ะ อยู่กรุงเทพฯ อยู่ทางภาคกอกภาคกลางนะคะ อยู่กาญจนบุรีนะ ตอนนั้นน่ะ เบิ่งคลิป คลิปอีหล่าเด้งขึ้นจั่งซี้นะคะ เอ้า ป้านางว่า เอ้า อุ๋งอิ๋ง มีอุ๋งอิ๋ง มีไอ้น้อย ย่างไปหยังอันหลังฮ้านหมอลำจั่งซี้นะคะ เป็นภาพแบบนั้น เป็นภาพแบบนั้นเลย ขนคิงลุกเลยค่ะ นี่ขนาดยืนเว้านะ รู้สึกว่าขนคิงลุก คือ เอ้า คือได้ไปออกคลิป ไปออกช่องยูทูปจั่งซั้นนะคะ เอ้า อ้ายน้อยไปหยัง อุ๋งอิ๋งไปหยังจั่งซี้นะ เพิ่นย่างไปใส่เสื้อขาวนะคะ อีหล่าใส่เสื้อขาวจำได้ค่ะ ป้านางจำได้ แล้วก็ยังเอาภาพให้ลุงเดียดูเลย เอ้า เขาไปทำอะไรกันน่ะ พะนะ ลุงเดีย แล้วอีกบ่กี่มื้อต่อมา ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไป เว้าแล้วเนี่ย เอาจริงๆ เนี่ย ขนคิงลุกเลยค่ะ เว้าถึงภาพตอนนั้นนะคะ เนี่ย ขนคิงลุกเลยค่ะ โอ้ย ไม่รู้สิ มันรู้สึกแบบ มันเป็นภาพที่เฮานึกถึงภาพในโทรศัพท์ตอนนั้นนะคะ อุ๋งอิ๋งกับอ้ายน้อยย่างไป แล้วอีกบ่กี่มื้อต่อมาก็เห็นคลิปลงว่า บอสโจมาบ้านนะคะ มาบ้านหนองคู แล้วก็มาถ่ายหม่องคอกงัว เห็นเอก เห็นอ้ายน้อย เห็นอุ๋งอิ๋ง เป็นภาพต่างๆ ที่เหมือนในคลิปที่ลงมาเรื่อยๆ นะคะ เอา ก็เริ่มเข้ามาสนใจละ เริ่มมาติดตามละค่ะ เริ่ม เอ้า มันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นบ้านเฮาจั่งซี้นะคะ ก็ต่อเนื่องมาเลย แล้วก็เห็นเอก มีคลิปที่เอก พ่อเอกกับแม่หน่อยไปบ้านบอสโจ ไปวันแรก ไปอะไรนะ ไปที่โดมนะคะ ไป คือมันขึ้นมาเรื่อยๆ นะ ภาพมันขึ้นมาเรื่อยๆ ได้เห็นนะคะ เอา ก็ได้เห็นมาเรื่อยๆ ก็ได้เห็นน้อง ได้เห็นอุ๋งอิ๋ง คือที่อึ้งสุดๆ ก็คือตอนหลังมา อุ๋งอิ๋งขึ้นร้องเพลง ได้มาลัยนะคะ เฮ้ย มันเป็นเรื่องบ่คาดคิด เป็นเรื่องบ่คาดคิดว่ามันสิรวดเร็วขนาดนี้นะคะ ในความคิดของป้านาง นี่ไง อุ๋งอิ๋ง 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 คือลุงเดียเขารู้อุ๋งอิ๋งที่มาบ้านนะคะ ลุงเดียเขารู้จักตอนเป็นเด็กน้อยบ้านๆ นี่แหละค่ะ คือลุงเดียมาน่ะ ตอนนั้นก็ออกมาทุ่งไฮ่ทุ่งนานำกันนะคะ ออกมา ออกมากินข้าวกินน้ำอยู่ทุ่งนาจั่งซี้นะคะ ออกมาตอนค่ำๆ ก็ค่อยเข้าเมือนะคะ อีหล่าน่ะเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อน้ำอัดลม ซื้อเครื่องดื่ม แต่ลุงเดียเขาไม่ได้ดื่มไง ป้านางดื่ม เอาเว้าตรงๆ อะ ดื่มก็ดื่ม แต่ไม่ใช่ บ่แม่นคอจวดปานนั้น คือกินนิดๆ หน่อยๆ จั่งซี้นะคะ นั่นแหละ อีหล่าน่ะขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อน้ำอัดลม ซื้อเครื่องดื่มมาให้ ไปซื้อน้ำแข็ง ซื้อหยังนะ อุ๋งอิ๋งเป็นเด็กน้อยใช้ง่ายค่ะ ผู้ใดผู้ใหญ่ใช้ไปไสหม่องใด เป็นเด็กน้อยบ่งอแง เป็นเด็กน้อยใช้ง่าย เป็นเด็กน้อย คือน่าสงสารค่ะ น่าสงสาร น่าเอ็นดูนะคะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อันนี้เว้าไปเว้ามามันก็ยาวโพด อย่าว่ากันเด้อ FC พอดีซ่อมโทรศัพท์แล้ว ได้ถ่ายยาวได้อยู่ ตอนแรกถ่ายได้แค่ 3-4 นาทีนะคะ 3-4 นาทีก็ตัด บางทีก็ 2 นาทีก็ตัด ก็เลยโทรศัพท์สิได้เข้าร้านแล้วได้ มันอยากเข้าร้านจั่งซี้นะคะ ไวรัสลง ก็ซ่อมอยู่ ตอนนี้ถ่ายได้ค่ะ หลายนาทีพุ้น 10 กว่านาทีพุ้นค่ะ กดไลค์กดแชร์ช่องป้านางหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะลองโหลดดูว่าใช้ได้ไหม ถ้าบ่ได้ก็พ้อกันในอีก 2-3 มื้อพุ้นละ <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กดไลค์กดแชร์นำ สอยเบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำเด้อค่ะ มื้อแลงอีหล่าก็เดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ เสร็จจากงานนะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ